ครับ
อยู่ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นตัวเราเราก็เอาออกมาแหละแต่ว่าครูไม่รู้ว่าถ้าในอนาคต
ครับ
พอเห็นเพลงแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆแล้ว
มันจะน่าเบื่อหรือเปล่า
มันจะเออมันยังจะฟันอยู่อยู่หรือเปล่า
อ๋อจริงๆเพราะว่าจริงๆเทนก็อยากแบบ โจทย์เพลงทีนี้เทนก็อยากได้เพลงเศร้าเพราะเทนอยากจะแบบ
จะได้มีความแตกแตกต่างในอีกมุมหนึ่ง
อยากให้คนเห็นใช่จริงๆแต่ว่าแต่ว่ามันก็มาได้เพลงนี้ก็เลยแบบแต่ก็เพลงนี้ก็ไม่ใช่ขี้เล่นอะไรมัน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 ก็แบบ
มันก็ไม่ได้ขี้เล่น มันมีความคิดถึงแบบคิดถึงมากอยู่
ใช่แบบ ก็อาจจะอยู่ในตาอะไรแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวลองแบบ
ลองดูลองดู
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ อย่าจับอย่าอยู่อย่าอยู่คู่กันนี่เป็นวิธีการแก้ปัญหา
มีสมาธิ
อย่าอยู่คู่กัน
เป็นเหมือนกันเหรอเจอเหมือนกันเหรอในห้อง
เจอไล่ออกไปนอก
ชอบเล่นกันไงแล้วไม่มีสมาธิแต่เวลาตอนหลับตาแล้วให้นึกดีนะ
อย่าอย่าอยู่คู่กันจะจะดึงกันลงจริงๆ
อยู่คู่กัน
ไม่ไปเลย พี่นัน ไปก่อนถามว่าอายไหม เอ้ยเอ้ย โทษลูก เดินได้เอ้ยเอาใจเลย
ไปพูดส่งให้เด็กมันได้ยินของลูก
เอาเหรอ
เธอนั่งดูแล
เออ
เหนื่อย
แขนตัวเอง
เธอดึงสติฉันไปไหน
นะ
ไม่
มันก็ดีนักนะ
เพลงอยู่ไง มันอารมณ์แบบเครียดๆอยู่ด้วยมั้งแล้วแบบเห็นว่า เนี่ย